Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad.
ยิง
Can't help it if I have it. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone. Rumors all around say her
สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหน ผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน 5 นาทีก็ได้รับ UC แล้ว ปลอดภัย 100%เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer
I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
สวัสดีครับ
กูว่าอีหยังวะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ จะดีอีกนานไหม เก็บไว้ในใจ
ใจ เศร้าเลย
สนใจ
เอาไว้พี่คนเดียวก็พออื
สวัสดีครับ โอ้มีคนจีบ
ม
อยากไม่ใช่เหรอ
กันวะ
ไม่ต้องแบ่งหรอกเดี๋ยวพี่เก็บรักษาเองอ้าวแน่
ไอ้เหี้ย
คนจีบกันวะ
พี่รักษาดีด้วยนะ ขนาดพี่ยังรักษากับตัวเองได้เลย ไม่แปลกที่จะรักษาคนอื่นได้
โดดบูแคมป์เหรอเจอตี้โดดบูแคมป์มาชอบเหรอแต่ไม่เอาไอ้โรเลยแบบที่ต้องตีเอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่าลังเลนะคะ
เหี้ยมันจะถึงตึกไปแล้ว
อย่าลังเลนะคะ
ไม่ถึงอยู่แล้วโรเลยเหี้ยเนี่ย
โดดไปเลยนะ
พากูลงไปว่ายน้ำเฉยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพูดไทยไม่ได้ครับ
ลงบูธเลย
ลงเลย
โดดเลยฮะโดดเลยฮะโดดเลย
โดดดีๆโดดดีๆอย่าลังเล
เชื่อ
ต้องมั่นใจ
มัน
โดดเลยฮะ พอกลางโลกมันจะโดดเลย
อืม
ผมเล่นไม่เก่งครับ
ผมว่าเล่นไม่เป็นเพิ่งเริ่มเล่นนะ
เออลงไปเถอะเออ เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
ผมยิงไปไม่ถึง 2 คิวเอง
อืม ได้ กูลงไปกูลงตายกูลงตายกูลงตายอย่างเงี้ย
ผมยิงได้ 900 ตัวไม่พันตัว
อันนี้เป็นแฟนกับเบอร์หนึ่งเหรอครับ
ไม่เป็นแฟน
แต่เป็นผัวเมียกันนะครับ
ไม่เป็น
ไม่เป็นฮะ
อืมผมเมียก็ไม่ได้
อ๋อม
เฮ้ย
เป็น
าไม่ใช่
เฮียลงมาหาเตี่ยมึงเหรอ
กำลังจีบมันอยู่ เราไม่รู้กูจะจีบติดหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
นี่เหรอ
ยังไอ้วัยรุ่นแล้วให้ได้ปืนกันดิ
นี่เหรอ
แล้วโดนที่เจอไม่เกือบตาย
อ่า มันนึกว่า จริง
กูเป็นผู้ต้อง
ในเขียนของพี่ด้วยนะ
น้ำเหมือนเดิม
เออดีแล้ว
เอาไปพร้อมกัน เอาสวยทำดี
อาทีวีกู
ไป ลาก
ดี
ลาก
ไอเว เออ
เออ
ลงมากูยังไม่ได้ปืนเลยมันยิงกูแล้วอะ
ไม่ค่อยได้เห็นน่ะสัญญา ตัวอะไรวะสัญญา
อ้าว
อาทีวีกูลงมากูยังไม่ทันได้ปืนเลยมันยิงกูแล้ว
อย่าเดินมาทางนั้น
ภาพแม่งกระตุกเลย
โอ้ นี่มันโปรเพ เยอร์ในการโดดเดินหลบหลีก
หมวกสาม
ไงแล้วก็ไม่หา แล้วก็ไม่เอาอาหารด้วย
ข้างหน้า
ข้างล่างกูเนี่ย
อยู่ตรงบันไดป่ะมีระเบิดป่ะ
ไม่มี
มันเป็นสายอะไรอ่ะ สัญญา อ๋ออ๋อจำชื่อได้ละจำตัวได้ละไอ้สัญญา หอกหมุนหมุนน่ะ มันไม่
ข้างบนเหรอ
มันเฉยๆลงธรรมดาไม่มีอะไรหวือหวา ดา damage มันได้โหด ป้องกันเงี้ยได้คือได้หมดอะแต่ว่ามันก็ไม่ มัน
เฮ้ย ทำไมภาพมันกระตุกครับวะ
ไม่สุดสักทางเนี่ย
เฮ้ยใครมาอีกอะ
ข้างหน้า
ตัวได้ตอนนั้น จำไม่ได้ด้วยตัวอะไรวะ เป็นตัวที่หลบหลีกดีกระโดดหนีง่าย เข้าออกไฟได้ง่าย
สเต็ปการจุกอย่างนี้ท่านได้แต่ที่ใดมา
อือหือเลือดก้อนเดียวด้วยนะ สุดจัด
หมอกลงอีกไอสัตว์ควยอะไรปะเนี่ย
วิ่งไม่ทันจริงๆ <laughs> โดน skill สามวิ่งยัดหน้าไม่ทันจริงๆเนี่ย มีนิดหน่อย ไม่มีต้นไม้แล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
ยัง
ไม่มีแล้ว
ข้างล่าง
เอ้า เดี๋ยวก็โดดผ่านได้
อ๋อ
บอท
มีที่ เปลี่ยนแล้วเนาะ
มันหมดแล้วเหรอวะมันมีแค่นี้เหรอ What
กูว่างั้นนะ
ไบโอตัวแดงนะครับ
มันยังไม่ตายเลยนะที่กูยิงอ่ะมันแค่น็อกนะเว้ย
จริง
งั้นแสดงว่ามันลงคนละที่กันหรือเปล่า
ไม่รู้มัน โอ้โหไอ้เหี้ยนี่รวยสัตว์คูณ6 2อัน
เงาตัวละครเหรอ
ปรับมูฟวี่ปรับแสง80
ไม่มีเนี่ย ใช่วะ
เอาไปลากตัวเพื่อนมาเลย
ช่วยได้ครับเดี๋ยวลองดู มูฟวี่ ปรับแสง80
แต่เจอคนอะไร ต้องรีบปั๊มอีก
เออมองง่ายดีว่ะบอล
มาแล้ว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  ใกล้แล้ว
ตั้งเว็บไหนวะ
ถ้าเกิดเวลาเจอ
80อ่ะ
แสง80ภาพมูฟวี่อ่ะ
เออแล้ว frame rate กราฟิกอะ
ก็ปกติเลย
ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่โดนโคโมลุมโดนโคโมลุม
ดีดีดีสูงสุดอ่ะเหมือนปกติอ่ะ เฮ้ย
มาแล้วตัว
ไอ้เชี่ยไอ้โดนอติเอาไป ไอ้อติมอร์แกน นะ
เออว่ามองง่ายดีว่ะ movie เนี่ยโอ้ขอบคุณครับที่แนะนำ
ยาในตัวผม
เออว่ามองง่ายจริงๆด้วยอะทิว
อะไร
อืม
ได้ไหม แต่ไม่มียาด้วย
เออ
มันไม่สวยอะแต่ว่า
จะอ้อม
ถ้าเกิดว่าเป็นป้าปกติมันก็ไม่สวยเหมือนกันอะมันก็ขาวอยู่ดีอะ
ยาดีอยู่นะ
มันก็ขาวนิดๆแต่ว่าเรามองเห็นไกลมากกว่าเดิมไง
พาไดมีคนเนี่ยกูจำได้ว่ากูได้ยินเสียง
แต่มียาดีไว้อยู่
ได้ยินละ
ตกลงมึงยิงกันตรงไหนเนี่ยเอ้ามึงไม่ได้อยู่พาราไดซ์กันเหรอ เอ้า
มันวิ่งผ่านมา
What the fuck
หน้าไหน
มันอยู่หมู่บ้านข้างหน้า
ข้างหน้ามึง ที่มึงเดินวิ่งผ่านมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยหมอกหายแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยเออภาพนี้แม่ง
นาฬิกาตัวนี้
ปรับมองง่ายกว่าว่ะ
โอเค ถามเออ
ยิง
ครับ
หมอกมันหายแล้วว่ะเพื่อน กูควรจะปรับไปเหมือนเดิมแล้วล่ะ
อืม เฮ้ยมีตัวมาวิ่งมาวิ่งมามีตัววิ่งมาทิวลุกยิง
พี่ครบ
ไหน
ข้างหน้ามึงเลย
แล้วใช่ไหม
กูไม่เห็น
ข้างหน้ามึงเลยข้างหน้ามึงเลย จริงมันมีตัววิ่งมา
เอา อ่ะสวนคืน
บอทปะวะ
หมด
ใช่บอท เฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราปรับภาพสีสันสดใสก็จริงแต่ว่าเราปรับความสว่างให้ลดลงเหลือ80อ่ะ
นี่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 
มันก็มองยากอะถ้าเกิดว่ามันไม่มีหมอกอะมันก็จะมืดอะ มันก็เหมือนประมาณอารมณ์เหมือนโทรศัพท์มึงจอ drop อะ
จอดับ
เออ
เป็นสีสันสดใสแต่ว่าเราปรับภาพความสว่างให้มันลดลง
อ๋อ อันนั้นก็มองยากอยู่ดีถ้าเป็น movie อะภาพมันจะแบบ
ผมตีคนผิดแล้วทำไมไปตี
ไอ้นี่ไง เฮ้ย AirDrop
ซ้ำนะ
ทำไมตีคนวะ
สีมันแดงขึ้นป่าวะ
แทนที่มาตีพี่
อืม
คนจริงอะเขาขับรถ ประตูเปิดเองไอ้เหี้ยประตูบั๊ก
ในไออีแลนเกิลประตูเปิดเองเยอะมากอะ
ใน Bootcamp มีคนยิง airdrop flare กัน
นี่ไง airdrop ตกข้างหน้าเนี่ย
ตอนนี้พี่บอกว่าเกิดแบบมากๆ
มาแล้ว
ใครมา
ตอนนี้พี่เกิดมากอะกั้นเกิดแบบมากๆเลย
ใครมา
อือหือ
ป่าป่ะป่ะได้ยินเสียงเท้ามึงอะไร กูคิดว่าตัวอื่นมา
นี่
อย่าพูดให้กูผวาสิวะเพื่อน อะไรก็ได้อะขอไม่ใช่เอดับอย่างเดียวอะ
มียา
แม่งสู้ไม่ได้
พอปุ๊บขึ้นเข้าไปปุ๊บปรึ้งเรียบร้อยเป็นงูกันหมดเลยนะ
เออกูก็ว่าอะไรกันแหละกูก็ว่าน่าจะมีงูแถวๆนี้อยู่กันนะ airdrop ก็น่าสนใจ
airdrop ไง airdrop ไงเออ airdrop นะ
เวทอะ มีเวทโคตรเจ็บเลย
มันอยู่นอกวงกันเลย มึงยิงกันอยู่ตรงไหนวะ เขาบทเซียนงูเลยกู เนี่ยมันยิงกันอยู่ตรงไหนกูยังไม่เห็นได้ยินเสียงปืนสักนิดเดียว
อย่าไปหาสิเดี๋ยวไม่เจออย่า บอกว่าอย่าไง
กูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
บอกไม่ฟังโอเค
มึงมายิงกันตรงไหนวะ
เนี่ยกูว่ามันนอนมอบกันเป็นงูนี่แหละ
ว้า ว
ไม่กูจะลุกละ
เหลือรองเท้า
รอให้ กูเจอตัวมันตอนนี้มันขี้เกียจหาไง
มีใครมี อ่า โยนมาถ้าไม่ใช้โยนมา
ไอ้เหี้ยแปลงกระเป๋ากูก็สีแบบ หมวกก็แดงแดง
ของผมจะไม่มีไม้ของผมยังไม่มีไม้
บัว เหมือนไม่สะดุดตานะ
ไม้ไม่มีเก็บนะ
หญ้าก็สีเขียวนะ
เออ
เหมือนไม่เตะตาเลยอะอืม
ไม่มีของไม่มีอะไรเลยมีแค่ระเบิดไง
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
แค่ระเบิดกับพิษอะ เฮ้ยมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
13อ๋อ ไอดีโอ
อีกตัวนึง มันกำลังชุบเพื่อนมันอยู่วะ เฮ้ย ไปเพียงวะ
<laughs> นั่นน่ะสิผมก็งงๆอยู่ เสียง ตรงนี้ต่อก็ได้พี่
พวกวิ่งอ้อม
เจ๊ เจ๊จังผม
กลัวเสี่ยวข้างหลังยิงกูเนี่ยแหละไม่ใช่เกี่ยวไอ้กลัวไอ้เหี้ยนี่หรอก
ไม่ไหวแล้ว ผมเป็นเด็กสมัยใหม่
กูกลัวอ้อมเหมือนกันเลยกูรออะไรล่ะไปแล้วกูอะ
นอนสามทุ่ม
เหลือกี่คนวะเนี่ยโอ้โหเหลือเยอะอยู่เลย
ตอนนี้โซโล่นี่ ตกไปยังฮะ โอเค ยังดียังดี ไปแล้วสวัสดีครับ
เฮ้ยเหี้ยงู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 
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเดินเข้ามาแล้ว มาแล้วมาแล้วอีกตัว
สักพักอะปรัด เฮ้ย
ให้กระโดดกันใหญ่ ยิง อ้าวมีคนยิงให้
มันไม่ได้ใช้แล้วมั้งทรงสไนไอ้เหี้ยกูอะ
ตรง
อุ้ยเมดับ
นี่ไงใช่
โอ้ยไอ้เหี้ยหมอกมาอีกแล้ว เฮ้ย
ไงวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว หลังบ้าน มาแล้ววิ่งกี่ตัวมึง วิ่งอ้อม หลังบ้านข้างๆบ้าน
บอลเอ้ย กูว่า20คิว แน่นอน
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
อืม
แล้วกูจะเอาชีวิตรอดอย่างไรต่อไปดีเขาบอลก็ลงอ่ะ มูวี่ พลังมูวี่ต้องช่วยกูแล้วแหละ เสียงหลุด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โยน
ไอสัตว์
มึงคิดว่ามันเป็นคนหรือไงหุ่นน่ะ
ใช่
มาแล้ว
ใครมา
ข้างนอกว่ะ
ไหนวะ ใครมายิงกูวะ
มันสองตัว
ต้องแชมป์แล้วป่ะ
ซ้าย 25 ลด 50 ยิงเพื่อหวังผล
โอ้โห
อือหือ
ก็ นะครับ ก็ให้ภาพมาเล่าเรื่องอะครับผมไม่อยากโม้มากอะเต็มกระบาลเลยครับ นางเอกนะครับโอ้โห ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าผมอัพคลิปใหม่จะแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของทุกๆท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย